สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้เชฟอ้วนจะทำเนื้อผัดขิงจ้า เนื้อผัดขิงของเราก็คือมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะจ๊ะ
เสียลม
เชฟอ้วนก็ได้ทำการเอากระเทียมลงไปผัดนะจ๊ะ ผัดกระเทียม
มา
หอมสิ โอ้ยหอมมากกระเทียม มันขึ้นอยู่ที่คนสับหรอก <laughs> คนสับเป็นก็เลยหอมเพิ่นว่าพี่น้อง FC จ้ะเว้าหยอกเด้อจ้ะเด้อ เว้าหยอกกับเชฟอ้วนเนาะ เราก็ได้นำเนื้อลงไปผัดนะจ๊ะ เยอะไหม ใส่หมดเลยเผื่อหน่อย เต็มกระทะเหมือนเดิม ไก่ผัดขิงเรา เอ้ยไก่ผัดขิงเรา เนื้อผัดขิงเรา เนื้อโลนึงกินได้3รอบแล้วก็ยังไม่หมด มันเยอะนะคะ หอมมาก อันนี้ป้าอ้อยไม่ได้ใส่เห็ดหูหนูเลยจ้า พริกหยวกกับบ่มีเนาะ ใส่เท่าที่มี มีเท่าที่ใส่นะจ๊ะ จะแซ่บที่เขาเพราะว่าฝีมืออยู่ที่คนนี้ทำ <laughs> ใช่ไหมเชฟอ้วน <laughs> เหงื่อย้อยเหงื่อยางนะเชฟอ้วน <laughs> เรามาดูกับข้าวของเรา มือกล้องโตเตี้ยนะจ๊ะ ถ้าซูมหม้อกระทะก็จะบ่เห็นเชฟอ้วน แล้วก็มาปรุงกัน ใส่ซอสหอยลงไป ใส่เยอะอร่อยเยอะ ซอสหอย ใส่เยอะอร่อยเยอะ เอา จุ๊บ ใส่เต้าเจี้ยวด้วย ป้าอ้อยก็ได้แกงเห็ดน้ำเนาะจ้ะ มีเห็ดไอ้อะไรนะ เห็ดเพิ่งเขาเจ้าเอามาจากบ้านเนาะ น้องชายเชฟอ้วนเอามาให้ ป้าอ้อยก็เลยแกง เดี๋ยวแกงเสร็จแล้วก็ จะเอาไป แบ่งตักใส่ถุงแบ่งให้คนกินเนาะ
เจ็บตัง
ป้าอ้อยบ่ได้ผ่อนเสียงทีวีลงอีกแหละ ตอนถ่ายคลิปลืมประจำ ให้เบิ่งใกล้ๆคือตาแซ่บขนาดเลยจ้ะนี่กลิ่นนี่หอมมาก เนื้อผัดขิง ใส่นิดนึง
หมดพอ
ผัดขิงลงไปนะจ๊ะ กับข้าวเมนูน้ำนมของคนคลอดลูกใหม่ <laughs> ขิงบำรุงน้ำนม บำรุงน้ำนมเร่งน้ำนมให้น้ำนมมาเป็นว่า พูดยังกับตัวเองเคยมีลูกเนาะป้าอ้อยก็ได้ ป้าอ้อยเอิ้นเจ้าของแทนว่าป้าอ้อยชินปากแล้วเนาะจ้ะเพราะว่ามันเอิ้นมาจั่งซี้ตลอดเนาะ เป็นป้าคนตั้งแต่อายุ20กว่าๆแล้ว
หมูสะท้อน
มันก็เลยชินปากเนาะจ้ะเอิ้นแต่ป้าอ้อยป้าอ้อยมาตลอด ป้าอ้อยก็เฒ่าแล้วจ้ะจะ40แล้วอีก นี่ก็39แล้วจ้ะเดือนกันยานี้ป้าอ้อยก็ครบ39เต็ม เฒ่าแล้ว โอ้หอมมาก <laughs> อันนี้คือกับข้าวเรา แซ่บ หน้าตาแบบนี้แต่แซ่บนะคะ อร่อยไหม อร่อย นี่อันนี้ป้าอ้อยจะชิมแล้วค่ะเนาะ พอแล้ว อร่อย ดูแกงเห็ดเนาะ อันนี้แกงเห็ดของเรา หม้อเบ้อเร่อ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะตักใส่ถุงใช่ไหม
ใช่ ใส่ถุง
นี่เนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ป้าอ้อยก็จะตักแกงเห็ดแบ่งไปให้น้องชายเพิ่นจ้ะ ผัดขิงของเราก็ได้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะจ้ะ มืดเนาะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดของเราเนาะจ้ะ ป้าอ้อยแกงใส่บวบเนาะจ้ะ ป้าอ้อยเอาบวบลงแล้วก็เอาใบแมงลักลงแล้วก็ปิดฝาปิดแก๊สเอาลงมาไว้ข้างล่าง แต่ผักป้าอ้อยเละหมดเลย เพราะว่ามันฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ มันฮ้อนจัด มันร้อนจัดเนาะจ้ะ ผักป้าอ้อยเลยเละเลย อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งอะไรนะ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งตองเหลืองอะ เห็ดเผิ้งตองอะ ป้าอ้อยก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิ้งอีหยังแหน่เนาะ เพิ่นเอามาให้ แต่ดอกน้อยๆ น้อยๆ แบบนี้ป้าอ้อยก็เอิ้นเห็ดเผิ้งแล้วจ้ะ นี่ แต่บ่แม่นเห็ดขมนะจ๊ะ บ่แม่นเห็ดยูคาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ให้ดูแกงเห็ด มากินกับป้าอ้อยกับเชฟอ้วนเด้อจ้ะ แกงเห็ดยั่วๆ แล้วก็ผัดขิงเนื้อยั่วๆ แซ่บๆ จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยเด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย